เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการสร้างเมนูของ AS400 นะครับ หรือที่โปรแกรมเมอร์เรียกกันว่า Display File นะครับ เบื้องต้นเราจะสร้างเมนูของเราให้หน้าตา ประมาณนี้นะครับ ก็จะประกอบด้วยโปรแกรมนะครับ วันที่ เวลานะครับ แล้วก็จะมี ID เป็นตัวเลขนะครับ 5 หลัก แล้วก็มี name เป็นตัวอักษรนะครับ 30 ตัวอักษร แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ เป็นตัวเลข 10 ตัวอักษรครับ อันนี้ส่วนอันนี้จะเป็นการสร้างเป็น output อย่างเดียวโดยที่ไม่สามารถคีย์ค่าเข้าไปได้ให้ดูนะครับ ก็จะ กำหนดเป็นตัวอักษร 30 ตัว ก็จะใช้เป็น อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเลข 10 ตัวนะครับ เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นข้อแตกต่างนะครับ แล้วก็เมนูของเราจะมีฟังก์ชันอยู่ 1 อันก็คือกด F3 เพื่อออกจากโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ เรามาเริ่มจากการล็อกอิน AS400 เลยนะครับ เมื่อกดเข้า AS400 เข้ามาแล้วเนี่ย หน้าจอเราจะเป็นขึ้นให้ล็อกอิน user password นะครับ ให้เราใส่ user password ลงไปนะครับ ใส่เสร็จแล้วจากนั้นกด enter นะครับ กด enter ไปจนถึงหน้าจอนี้นะครับ เป็นหน้า command line ให้เรา ใส่คำสั่งว่า start pdm นะครับ ก็คือ strpdm นะครับ จากนั้นกด enter ครับ เพื่อไปยัง library ที่เราเก็บซอสไว้นะครับ จากนั้นใส่ 3 นะครับ work with member นะครับ กด enter ครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่าเราจะเข้าไปที่ไฟล์นี้นะครับ แล้วก็ library นี้ แล้วก็โชว์ member ทั้งหมดนะครับ ก็คือใส่ star all แล้วก็โชว์ทุก type เลย ก็ใส่ star all เหมือนกันครับ จากนั้นกด enter เราก็จะมาหน้าจอที่โชว์ source code ของเราทั้งหมดที่อยู่ใน library นี้นะครับ คราวนี้เราจะ create ตัว display file นะครับ ด้วยการกด F6 นะครับ ให้ตั้งชื่อโปรแกรมเรานะครับ ตั้งชื่อ display file เราก็จะเป็น pgmd นะครับ source type เราตั้งเป็น DSPF นะครับ display file ตรง text ที่อธิบายตรงนี้เราก็จะใส่ว่า display file นะครับ จากนั้นกด Enter ครับ จะมาที่หน้า Source Code นะครับ อันนี้ให้เราใส่ตรงตำแหน่งตัว A ตัวแรกเนี่ยครับ ใส่ A แล้วก็ใส่ star นะครับ จากนั้น ใส่ star เนี่ยเพื่อเป็นการคอมเมนต์เอาบรรทัดนี้ออกนะครับ จากนั้นใส่ F3 ครับ ตรงนี้ใส่เป็น Y แล้วก็กด Enter เพื่อ save นะครับ เราก็จะสร้าง source code ขึ้นมาได้แล้วนะครับ ชื่อว่า pgmd DSPF นะครับนี่ตัวนี้ จากนั้นเราจะใส่ 17 นะครับ ใส่ option 17 เข้าไปเพื่อดีไซน์ display file ของเรานะครับ จากนั้นกด enter ครับ เมื่อเข้ามาก็จะยังไม่มี record ที่เราสร้างไว้นะครับ คราวนี้เราใส่ 1 เพื่อ add นะครับที่ option จากนั้นกด enter ครับ ให้เราตั้งชื่อ record ที่เราจะตั้ง ใน display file ของเรานะครับ ในที่นี้จะตั้งว่า head นะครับ head 01 นะครับ จากนั้นกด enter ครับ ก็จะเป็นหน้าตา ว่างๆอย่างนี้นะครับ ตอนยังไม่ได้ทำอะไร คราวนี้เราจะมาดีไซน์หน้าจอให้เหมือนกับ ตัว Word ที่ เราสร้างเอาไว้นะครับ เมื่อเราจะต้องการ add text เข้าไปในหน้าจอของเรานะครับ ให้ พิมพ์ single quote นะครับ แล้วตามด้วย text ที่เราต้องการนะครับ จากนั้น single quote อีกครั้งหนึ่งเพื่อปิดนะครับ แล้วกด enter ครับ ตัว text ก็จะมาแล้วนะครับ คราวนี้เราจะเพิ่มตัววันที่แล้วก็เวลาตรงนี้นะครับ ด้วยการพิมพ์คำสั่งว่า star นะครับ date นะครับ date จากนั้นกด enter ต่อไปนะครับ star time เราจะพิมพ์ว่า time นะครับแล้วกด enter ครับ จะเห็นว่าตอนนี้ยังเรียงไม่สวยงามนะครับ เราจะทำการเลื่อน ตัวนี้ไปไว้ทางขวานะครับ ด้วยการพิมพ์เครื่องหมายน้อยน้อยกว่านะครับ ไปจนถึงตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ จากนั้นกด enter ครับ อีกวิธีหนึ่งที่จะย้าย ตัวนี้ของเรานะครับ ก็ให้พิมพ์เครื่องหมายลบที่ข้างหน้านะครับ และพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับตรงที่ตำแหน่งที่เราต้องการจะวางนะครับ จากนั้นกด enter ครับ สามารถใช้ได้กับทุกอันเลยนะครับ สามารถย้ายไปย้ายมาได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะพิมพ์บรรทัด ขึ้นต้นด้วย single quote นะครับแล้วก็ ตรงนี้ แล้วก็ปิดด้วย single quote แล้วก็กด enter ครับ ต่อไปผมจะสร้างตัว text ให้เสร็จก่อนนะครับก็คือเป็นตัวนี้นะครับ id name แล้วก็ tel นะครับ ขึ้นต้นด้วย single quote แล้วก็ปิด ด้วย single quote แล้วก็ enter ครับ ต่อไปนะครับขึ้นต้นด้วย single quote แล้วก็ ใส่ text ที่ต้องการนะครับ แล้วก็ปิดด้วย single quote แล้วก็ enter ครับ อย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ ขึ้นต้นด้วย single quote แล้วก็พิมพ์ text นะครับก็ปิด ต่อไปจะกำหนด สร้างตัวแปรนะครับ ถ้าเป็นตัวเลขและเป็น input ด้วยกับ output ด้วยเนี่ยที่ เป็นตัวเลขเนี่ย ก็เขาจะใช้ 9 นะครับ ก็คือจะพิมพ์อย่างนี้นะครับเป็นใส่เครื่องหมายบวกนะครับ 9 แล้วก็วงเล็บเปิดนะครับ ใส่จำนวนหลัก ดิจิตที่เราต้องการนะครับในที่นี้ต้องการ 5 หลักนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายลูกน้ำ ต่อไปเป็นจุดทศนิยมเราจะเอาทศนิยมกี่ตำแหน่งนะครับในที่นี้เราเป็น0ตำแหน่งนะครับ แล้วก็วงเล็บปิดครับ จากนั้นกด enter นะครับก็จะเป็นได้เท่านี้มา ต่อไปนะครับถ้าเป็นตัวอักษรแล้วเป็น input เราจะใส่เป็น b นะครับก็คือใส่เครื่องหมายบวกแล้วก็ตามด้วย b นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิด ในที่นี้เรา30ตัวอักษรนะครับ แล้วก็วงเล็บปิดถ้าเป็นตัวอักษรเนี่ยจะไม่ต้องใส่ จุดทศนิยมนะครับตรง decimal ข้างหลังก็ enter ได้เลยนี่ครับ ถ้าเป็นตัวเลขนะครับเป็น input เราก็จะใส่บวกนะครับ9แล้วก็วงเล็บนะครับ10 หลักนะครับ ทศนิยมไม่มีนะครับ แล้วก็วงเล็บปิดแล้วก็ enter ครับ จะสังเกตว่าตัวนี้ ยัง ตำแหน่งยังไม่ตรงนะครับเราจะเลื่อนไปทางขวาหนึ่งตำแหน่ง ด้วยเครื่องหมาย น้อยกว่านะครับ แล้วกด enter ครับ ต่อไปนะครับเป็น output นะครับ output เราถ้าเป็นตัวอักษรเราจะใส่เป็น O นะครับคือบวก O แล้วก็วงเล็บนะครับ30ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ enter ครับ ถ้าเป็นตัวเลขจะเป็น6นะครับเราใส่บวก6นะครับแล้วก็10หลักนะครับแล้วก็ทศนิยมไม่มีนะครับ แล้วก็วงเล็บปิด ครับแล้วก็กด enter ครับ ต่อไปนะครับเราจะทำ text นะครับ เราก็ขึ้นต้นด้วย single quote นะครับแล้วก็เท่ากับนะครับ แล้วก็ปิดด้วย single quote นะครับ แล้วก็กด enter ต่อไปนะครับก็จะเป็น text เหมือนกันนะครับก็คือ เราจะบอกว่าโปรแกรมนี้สามารถ กด F3 เพื่อออกจากโปรแกรมได้นะครับ แล้วก็ปิดด้วย single quote นะครับ enter ครับ แล้วก็ต่อไปเราจะตั้งชื่อตัวแปรที่เราตั้งนะครับ ในที่นี้เราจะมีตัวแปรอยู่6ตัวนะครับก็คือตัวนี้1 2 3 4 5นะครับที่เป็นตัวแปร ที่โปรแกรมเนี่ยสามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ ให้เราใส่เครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับที่ข้างหน้าตัวแปรนะครับเพื่อตั้งชื่อจากนั้นกด enter ครับ การตั้งชื่อตัวแปรเนี่ยเราควรจะตั้ง ไปในทิศทางเดียวกันนะครับเพื่อตอนที่ เราเขียนตัวแปรเขียนโปรแกรมเนี่ย จะสามารถเขียนได้ง่ายนะครับทีนี้ผมขอตั้งเป็น d sharp นะครับ id นะครับแล้วกด enter ครับ แล้วก็ กดตั้ง อันนี้ก็จะเป็น d sharp name 1นะครับ นี่ก็คือจะตั้งทุกตัวเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น d sharp name 2นะครับ เครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับแล้วก็ enter d นะครับ sharp 1 2นะครับ อันนี้หน้าจอเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้วิธีที่จะ เพิ่มสีสันให้กับตัวอักษรนะครับ เดี๋ยว เราจะกดตัวเครื่องหมายดอกจันข้างหน้านะครับ ตัวที่เราต้องการแล้วกด enter ครับ เราจะเลื่อน cursor ไปตรง color นะครับ ตรงนี้ ใส่ Y นะครับ enter นะครับ เราก็เลือกสีที่เราต้องการ สมมติเราต้องการ สีขาวนะครับ เราก็ใส่เลขลงไปครับ แล้วก็ enter ครับ จากนั้น enter อีกครั้งหนึ่งครับ จะเห็นว่าเป็น ตัวเลข สีขาวแล้วนะครับ คราวนี้เราจะกดออกนะครับ ให้เพื่อไปเซฟนะครับ ให้กด F3 ครับ จากนั้นเลือก 1 ครับ เซฟ แล้วก็ enter อันนี้เราจะเข้าไปใส่ฟังก์ชันที่ เพื่อกด F3 ออกนะครับ เราให้เราใส่ 8 option 8 ข้างหน้านะครับ จากนั้นกด enter ครับ เราจะไปที่ตรงนี้นะครับ indicator keyword นะครับ ให้ใส่ y ข้างหน้าตรง indicator keyword นะครับ จากนั้นกด enter ครับ ฟังก์ชันของเราจะพิมพ์นี้นะครับ cf 03 ก็คือกด F3 นะครับ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็อธิบายไว้ว่ามันคือ exit นะครับ จากนั้นกด enter นะครับ ก็จะกลับมาหน้าเดิมนะครับ กด F3 ครับ คราวนี้เราเลือกเป็น 1 ครับ save and exit นะครับ กด enter นะครับ เป็นอันนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกด F3 นะครับ ตรงนี้เราจะเลือกเป็น Y นะครับ เพื่อ save source ตัวนี้นะครับ จากนั้นกด enter นะครับ กด enter ไปเรื่อยๆนะครับ ซอสของเราก็จะได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ ใส่ option 14 เพื่อ compile ตัวโปรแกรม display file ตัวนี้ของเรานะครับ ก็จะใส่ 14 นะครับ แล้วกด enter ครับ ตรงนี้ใส่เป็น y นะครับ แล้วกด enter ครับ ก็ไฟล์ pgmd create in library นี้แล้วเรียบร้อยครับ วิธีการที่จะเข้าไปดู source code ที่เรา ทำนะครับ ก็ให้ใส่ 5 เข้าไปครับ แล้วกด enter ตรงนี้จะเป็น source code ที่เราดีไซน์เมื่อกี้นะครับ โปรแกรมก็จะ generate โค้ดมาให้ เราก็สามารถ page down page up ดูได้นะครับว่า มีอะไรบ้าง แล้วก็สามารถแก้ไขได้ด้วยนะครับ ออกก็คือกด F3 นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ตัวนี้ Display file ของเราก็จะได้มาครับเรียบร้อย ก็ ขอจบการสอนสร้าง Display file เพียงเท่านี้นะครับ